มาค่ะ shopping bag นะคะ หากระเป๋าใบใหญ่ใส่ของจุใส่ของเยอะ ต้องนี่คือเลยค่ะรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่น modern นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะไซส์อยู่ที่ 33 เซนนะคะ มาพร้อมหมุดรองฐานให้ 4 มุมยังไม่พอนะคะ ตัวนี้มีช่องหน้าและช่องหลังให้บอกเลยว่าใช้งานเป็นการใช้งานที่ตอบโจทย์มากลงตัวจริงนะคะ ตัวนี้สามารถเสียบ iPad ก็ได้คุยงานเอกสารนี่ใส่ได้เลยช่องด้านหลังนะคะ ใส่มือถือก็ได้แล้วก็ช่องด้านหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้เปิดปิดบิดล็อกได้เลยค่ะ นี่แบบนี้เลยใส่ของได้จุจริง จะห้อยน้องลาบูบู หรือว่าจะเป็นปอมปอมแบบนี้ก็ได้เนอะน่ารักน่ารักนะคะ ไป matching กับกระเป๋าเนาะอ่ะตัวนี้นะคะ เปิดปิดใช้งานง่ายมากเลย ตัวนี้สายนะคะ สามารถรูดสะพาย cross body ก็ได้สะพายขึ้นไหล่ก็ได้นี่ เปิดปิดนะคะนี่เป็นแม่เหล็กให้แบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยตัวนี้นะคะนี่แบบนี้เลยสะพายขึ้นไหล่ได้แบบนี้ หรือว่าจะ cross body ก็รูดสายได้เลยนะคะ นี่สามารถรูดสายยาว cross body แบบนี้ได้เช่นกันตัวนี้นะคะ ตัดขึ้นมา 3 สีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีน้ำตาลทอง แล้วก็สี blue jean แบบนี้นะคะ ไป adapt งานน่ารักน่ารักเลยนี่ นี่ เอาไป adapt กันได้เลย กระเป๋าสตางค์หนังแกะนะคะ ตัวนี้ก็เซลล์นะคะ เป็นแบบ 2 พับ ใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญใส่พาสปอร์ต book แบงค์ได้หมดใส่มือถือก็ได้ นี่ หนังแกะแท้ทั้งใบ ข้างในก็หนังแกะลดเหลือเพียง 1,090 บาท พร้อมกล่องแบรนด์นะคะ ไป adapt กันได้เลยนี่ สนใจก็แคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะ ตอนนี้จัดโปรลดเยอะมากเลย อย่างรุ่นนี้ก็ 33 เซนนะคะ ลดเหลือเพียง 2,985 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ สนใจก็แคปหน้าจอทักได้เลยนะจ๊ะ นี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลย หรือว่าจะมาที่หน้าร้านได้อยู่ที่ดุสิตมาร์เก็ตเพลสบอกเลยว่าหนังแกะนิ่มแล้วเบามาก เบาเหมือนกระเป๋าผ้าเลย ฉะนั้นบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ